ถนนเพชรสมุทร ข้ามไปฝั่งนู้นของกินเยอะอยู่ ตลาดอะไรวะ ตรงนี้ตลาดอะไรครับ ตลาดอะไรครับ
ตลาดแม่กลอง
อ๋อ ตลาดแม่กลอง หมูทอด นี่เกาเหลา
เรียกปุ๊บคุณชายไม่หันแล้วนะคะคุณชายถอยแล้วนะคะ
กินอะไรล่ะ
กินอะไรก็ได้พอแล้ว
ใช่ ปอเปี๊ยะสด
เว่นก็บอก ซื้อหลี
เฮ้ยกล้วยเชื่อมพึ่งเต็มเลย ตรงไหนร่มหุบอ่ะ นี่ไงเห็นรางรถไฟอยู่ สถานีแม่กลอง โอ้ยน่ากิน อันนี้เป็นสถานีแม่กลองนะทุกคนถ้ามารถไฟก็ลงตรงนี้ ก็จะมีคาเฟ่อยู่นะ นี่ไง เราไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง อันนี้ร่มหุบใช่ไหมคะ เขาเก็บได้ <laughs> เดี๋ยวก็ดู แล้วเรารถไฟมาก่อนจะหุบ เสื้อผ้า มีคาเฟ่อีกแล้ว
อืม นี่นะนั่งดูรถไฟพอดี
ถ้าร่มหุบเราจะอยู่ตรงไหนอะ
เข้าไหนเข้า ได้เวลา
เจอกะลาอีกแล้ว อุ้ยลมเย็นดิ
อย่างนี้ไม่ขายของแพง
นั่งงอคอหัก ข้างในก็มีตลาด
ร้องขายปลาไม่เป็นเลยเว้ย
แก
มันจะมีเวลารถไฟมาเลย เดี๋ยวรอรถไฟมาดูของไปก่อน
หอยกุ้งหอยซีหอยลอกหวานไหมจ๊ะ
ปลาลิกิวเนื้อเยอะมาก น่ากิน โอ้ย ดุกตัวเบ้อเร่อเลย ปลาไหลไข่
แม่นี่มันขัดแม่แบบนี้หรอ
ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
กินไม่ได้แน่เลยเดี๋ยวเข้าร่องฟัน
อืม น่ารัก
ด้านซ้ายด้านซ้าย
ระหว่างรอรถไฟมานะ เดี๋ยวค่อยไปดูร่มหุบกัน หาคาเฟ่ก่อน โอ้ เอานี่เลย นี่ไงคาเฟ่ ไปดูดีกว่า ผัดไทยมีไหม
มีผัดซีอิ๊ว
อ๋อ
ผัดซีอิ๊วข้าวผัดปู ข้าวผัด พริกแกงสุกี้น้ำสุกี้แห้งน้ำกุ้งน้ำหมู
ผัดซีอิ๊วกุ้ง
ซีอิ๊วกุ้งหนึ่ง
โอ้ข้าวผัดกุ้งก็ได้ครับ
ข้าวผัดกุ้งผัดซีอิ๊วกุ้งข้าวผัดกุ้งมีโอเลี้ยงชาลำไยสด
ผัดนี่เอาสุกี้หรือผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วกุ้ง
อ๋อ
ผัดซีอิ๊วกุ้งแล้วก็ข้าวผัดกุ้ง
ลำไยก็ได้
ลำไย
เอาเหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
สอง นั่งกินรอรถไฟ ของตลาดร่มหุบนะทุกคน เมื่อกี้ก็ไปหาอะไรกินรอรถไฟมา คนมารอเต็มเลยอ่ะ เห็นไหมข้างในอ่ะ เนี่ยเขามารอรถไฟรอร่มหุบกัน สถานีแม่กลอง คนเยอะมาก เราไปหาที่รอข้างในดีกว่า เฮ้ย คือมารอร่มหุบกันเต็มเลย เริ่มหุบแล้ว ยึดที่ไว้ ยึดติดกันไว้ เริ่มหุบกันแล้วน่ะ
โอ้ย
ข้างบนเนี่ย
ไปสูง
หุบแล้วหุบแล้วหุบแล้ว ดูทุกคนจะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นกัน
<laughs>
รอกันใหญ่เลยเนี่ย
เก็บแล้วเก็บผ้าแล้ว
รถไฟก็เล่นตัวแล้วเกินไม่มาสิ
<laughs> ปรากฏว่าดีเลย์ครึ่งชั่วโมง
เอ้า เห็นหัวยัง
ยัง
ฮะ
มาแล้ว
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี
มาแล้วเหรอ
โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวน
เขามาช้าๆ
ยื่นออกไปหน่อย
รถด้วยค่ะ ขณะนี้มีขบวนรถเข้าสู่สถานี Please be careful about the danger of the train. Please be careful about the danger of the train.
เตรียมถ่ายรูปตัว เอง เดี๋ยวเราไปแคปเอาก็ได้เนาะ
เออ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
นี่ไงแต่เขามาช้าๆนี่ไง โอ้ยห่างเยอะเลย
เฮ้ย
ใช่ มาแล้ว โอ้ยเกือบโดนเหมือนกันนะ ไอ้ ข้างบนเขาก็ถ่ายข้างล่าง เฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยว โอ้ย
โอ้ย
ใกล้มากเลยอ่ะ ดูดิ
ไอ้เหี้ยกูถ่ายไม่เห็นเลย
เฮ้ยหันมาทางนี้นะ
ดู โบกมือบ๊ายบายกันใหญ่เลย
<laughs> ไกลมากเลย
ชัดมาก
เต็มจอเต็มจอ
ที่นี่สถานีแม่กลอง
กลางแล้วกลางแล้วกลางร่มแล้ว
กลองขอท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
กลางแล้ว <laughs> กลางกันใหญ่เลย โอ้ย
และครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
คนจีนเยอะอยู่นะ ทุกคน
ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานี
ประมาณนี้บรรยากาศตลาดร่มหุบ
คือคืนมาก
5:30 ค่ะ
ไป
ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจาก
เฮ้ยเราออกไม่ได้
นู่นไปออก
สถานีในเวลา
ไปตรงนู้น
15:30 ค่ะผู้โดยสาร
คนเยอะมากทุกคนสนุกมากเลย
โปรดทราบงดใช้อาหาร
ตลาดร่มหุบ
ผ่านตลาด
ประมาณนี้เนาะ <laughs> สนุก <laughs> มันก็สนุกดีนะ <laughs> คนจีนเขาตื่นเต้นกันมากเลย ไปตลาดนัดอัมพวากันต่อ